สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สสเต้ส่งทนายแจ้งความเอาผิดทนายเดชาฐานหมิ่นประมาทเมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายสดิงคันข่าวสุวรรณกรรมการบริหารพรรคไทยศรีวิไลได้รับมอบอำนาจจากนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้พร้อมด้วยนายสยุนชัยปัญญาเลขาธิการพรรคไทยศรีวิไลเดินทางเข้าพบพันตำรวจโททรงพลหมอกกลานรองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชากรณีให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนและไลฟ์สดกล่าวพาดพิงถึงนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์และพรรคไทยศรีวิไลทำให้เกิดความเสียหายนายสยุนเปิดเผยว่ามาแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดชาสองส่วนคือตนเองเป็นตัวแทนพรรคไทยศรีวิไลมาแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีที่เคยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนและไลฟ์สดพาดพิงทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่พรรคไทยศรีวิไลและอีกส่วนคือนายมงคลกิจมอบอำนาจให้นายสดิงคารมาแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดชาในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและข่มขืนใจผู้อื่นทำให้ตกใจกลัวหลังจากที่นายเดชากล่าวหาในทำนองว่านายมงคลกิจให้ความช่วยเหลือเพียงแค่นางพนิดาศิรายุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาซึ่งไม่เป็นความจริงทำให้นายมงคลกิจและพรรคเกิดความเสียหายยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของนายมงคลกิจและสมาชิกพรรคไทยศรีวิไลทุกคนทำหน้าที่เพื่อประชาชนไม่ได้เลือกปฏิบัติช่วยเหลือคดีของแตงโมเพียงอย่างเดียวเมื่อถูกกล่าวหาพาดพิงจนทำให้เสื่อมเสียก็จำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิตามกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมขณะที่นายสดิงคารกล่าวว่าจะไม่มีการยื่นต่อสภาทนายความเพื่อถอดถอนชื่อทนายเดชาออกจากการเป็นทนายความกรณีผิดมรรยาทของทนายความแต่อย่างใดแต่จะดำเนินการในคดีอาญาเท่านั้นส่วนตัวเห็นว่านายเดชาเป็นนักกฎหมายก็คงรู้ดีว่าได้พูดจาอะไรไปทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือไม่และก็เป็นสิทธิที่นายมงคลกิจที่ต้องปกป้องชื่อเสียงด้วยเช่นกันเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ร้องและลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนจะดำเนินการตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐขอบคุณครับ